ไม่ควรให้แมวกินนมวัวเพราะอะไร แมวเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของผู้คนนับล้านทั่วโลก ด้วยนิสัยขี้เล่นท่าทางน่ารัก และนิสัยใจคอที่น่ารัก ในฐานะเจ้าของแมว เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องการให้การดูแลและโภชนาการที่ดีที่สุดแก่แมว รวมถึงการให้ขนมและของว่างเป็นครั้งคราว หนึ่งในอาหารที่เจ้าของแมวให้สัตว์เลี้ยงบ่อยที่สุดคือนมวัว อย่างไรก็ตามอาจดูน่าประหลาดใจ นมวัวไม่ใช่อาหารที่เหมาะสมสำหรับแมว และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของแมวได้ ในบทความนี้ เราจะมาดูกันว่าเหตุใดจึงไม่ควรให้แมวกินนมวัว และสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อให้เพื่อนแมวของคุณมีสุขภาพดีและมีความสุข ก่อนอื่นสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าแมวเป็นสัตว์กินเนื้อ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาได้วิวัฒนาการมาบริโภคอาหารที่มีโปรตีนและไขมันจากสัตว์สูง และมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ ในทางกลับกันนมวัวเป็นเครื่องดื่มที่วัวผลิตขึ้นเพื่อใช้เลี้ยงลูกอ่อน และไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารตามธรรมชาติของแมว ในความเป็นจริง แมวโตเต็มวัยส่วนใหญ่จะไม่ทนต่อแลคโตส ซึ่งหมายความว่าพวกมันขาดเอนไซม์ที่จำเป็นในการสลายแลคโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลที่พบในนม เมื่อแมวที่แพ้แลคโตสกินนมวัว อาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินอาหาร เช่น ท้องอืด มีแก๊ส และท้องเสีย แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด นมวัวยังมีสารอื่นๆ อีกหลายชนิดที่อาจเป็นอันตรายต่อแมว ตัวอย่างเช่น นมวัวมีไขมันและแคลอรี่สูงกว่าอาหารตามธรรมชาติของแมวมาก และการป้อนนมมากเกินไปอาจทำให้อ้วนและปัญหาสุขภาพอื่นๆ ได้ นอกจากนี้นมวัวอาจมีฮอร์โมนและยาปฏิชีวนะที่ให้กับวัวในอาหารของมัน ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพของแมวได้ สุดท้ายนี้ นมที่ไม่สดหรือจัดเก็บอย่างไม่ถูกต้องอาจมีแบคทีเรียที่เป็นอันตราย เช่น อีโคไลหรือซาลโมเนลลา ซึ่งอาจทำให้แมวเจ็บป่วยร้ายแรงหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ แล้วคุณจะทำอะไรแทนการให้นมวัวกับแมวได้บ้าง ข่าวดีก็คือมีทางเลือกอื่นที่เป็นมิตรต่อแมวมากมายที่คุณสามารถเสนอเป็นการรักษาได้ ตัวอย่างเช่น แมวหลายตัวชอบไก่ ปลา หรือแม้แต่ไข่ที่ปรุงสุกในปริมาณเล็กน้อย คุณยังสามารถให้แมวของคุณกินโยเกิร์ตธรรมดาไม่หวานหรือคอตเทจชีสในปริมาณเล็กน้อย ซึ่งมีแลคโตสต่ำกว่านมและอาจย่อยง่ายกว่าสำหรับแมวบางตัว อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าควรให้ขนมในปริมาณที่พอเหมาะและไม่ควรแทนที่อาหารที่สมดุลทางโภชนาการ สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าไม่ใช่แมวทุกตัวที่แพ้แลคโตส แต่อาจเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินว่าแมวตัวไหนกินนมได้และตัวไหนกินไม่ได้ แม้ว่าแมวของคุณจะไม่แสดงอาการไม่สบายในทันทีหลังจากกินนมวัว แต่ก็ยังไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะให้นมวัวเป็นส่วนหนึ่งของอาหารของพวกเขา เมื่อเวลาผ่านไป การบริโภคนมอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพเรื้อรังที่อาจวินิจฉัยและรักษาได้ยาก เจ้าของแมวบางคนเชื่อว่านมวัวให้สารอาหารที่สำคัญ เช่น แคลเซียม อย่างไรก็ตาม นี่เป็นความเข้าใจผิด แม้ว่านมวัวจะมีแคลเซียม แต่ก็ไม่ใช่แหล่งที่ดีที่สุดของสารอาหารที่จำเป็นสำหรับแมว ในความเป็นจริง แคลเซียมในนมวัวนั้นแมวดูดซึมได้ไม่ง่ายเท่ากับแคลเซียมในแหล่งอื่นๆ เช่น เนื้อติดกระดูกหรือปลา นอกจากนี้อาหารแมวที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่ได้รับการคิดค้นสูตร เพื่อให้มีสารอาหารที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับสุขภาพของแมวอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเสริมอาหารด้วยนมวัว แม้ว่าการให้นมวัวแมวของคุณเป็นขนมอาจดึงดูดใจ แต่ก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีต่อสุขภาพของแมว นมวัวมีแลคโตส ไขมัน และแคลอรี่สูง และอาจมีแบคทีเรียที่เป็นอันตรายและสารอื่น ๆ ที่อาจนำไปสู่ปัญหาทางเดินอาหาร โรคอ้วน และปัญหาสุขภาพอื่น ๆ แทนที่จะให้นมวัว ลองพิจารณาให้แมวของคุณกินเนื้อสัตว์ ปลาไข่ หรือผลิตภัณฑ์นมที่ปรุงสุกในปริมาณเล็กน้อยที่มีแลคโตสต่ำ และอย่าลืมจัดลำดับความสำคัญของอาหารที่สมดุลและมีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับเพื่อนขนฟูของคุณ